Yoryingonlines สาลินี ปันยารชุน สวัสดีค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักขาเนี่ยนะคะ วันหนึ่งไม่ได้ทานแค่แก้วเดียวนะคะ วันหนึ่งดิฉันทาน 1 ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยแก้วเดิมไม่ใช่นะคะ วันหนึ่งทาน 1 ลิตรเลยทีเดียวนะ คือตอนเช้านะทานไปตอนนี้เนี่ยก็แทบจะทานได้ 2 มื้อแล้ว ประหยัดไส้ไปนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้มีโอกาสลองผักจาก LED Farm ซึ่งมันเป็นผักที่เรียกว่ามาจากฟาร์มปิด มีความสะอาดนะ แล้วมีความสะอาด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  cleanliness นี่นะสูงเลยทีเดียวนะ สูงกว่าน้ำประปา เขาบอกว่าไม่ต้องไปแกะออกเลยนะ ไม่ต้องไปแกะแล้วไปล้างอีกทีนึงแกะแล้วกินได้เลยนะคะ เพราะอยู่ในห้องนะคะที่ว่าเรียกว่ามีความเรียกว่าเหมือนกับปลอดเชื้อ ปลอดฝุ่น ปลอดแบคทีเรียทั้งหลายแหละ โอ้โห มันสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะเป็นแหล่งที่2ที่ฉันได้เคยเจอจริงๆในประเทศไทย อีกห้องนึงเนี่ยเคยมีโอกาสไปเยี่ยมมาแล้วนะคะ ไปเยี่ยมมาแล้วแต่ว่าอยู่ข้างนอกนะ เพราะว่าห้องนี้เขาเป็นห้องปลอดเชื้อ แล้วคนที่อยู่ในนั้นน่ะก็ต้องแต่งตัวนะฮะแบบนี้เลยจริงๆที่คุณเห็นนะฮะนั่นเลย คือมีน้อยในประเทศไทย วันนี้ เราจะไปเจาะลึกกันด้วยนะคะว่านะ Smart Farming นะที่มันมากกว่า Smart Farming Smart Farming LOT เรียกว่า เป็น Artificial Plant Factory โอ้โหเห็นไหมสับเยอะสับเยอะสับเยอะ <laughs> เพราะมันเป็นของใหม่เก๋ๆจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Yoryingonlines เรามีแต่เรื่องใหม่ๆ เด็ดๆดีๆ แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่โลกต้องการนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเจอกับคุณชิงชัยนะคะ ภาค 2 คุณชิงชัยรออยู่แล้วสักครู่เดียวนะคะ แต่ตอนนี้อาจารย์ซันมาสวัสดีทักทายคุณก่อนนะคะ พร้อมกับแนะเคล็ดลับ 11 วิธีในการที่เราจะก้าวข้ามผ่านไปในสู่ยุคออนไลน์ได้อย่างไรค่ะ 11 คอร์สออนไลน์ Facebook Google Web Sale Page TikTok Line OA Line My Shop การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอและภาพ เทคนิคการยิง ad เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับออนไลน์และออฟไลน์ สิ่งสำคัญในการทำโฆษณาออนไลน์ ใน Digital Marketing 2021 11 บทเรียนออนไลน์ ครบสมบูรณ์แบบที่คุณต้องรู้ที่คุณต้องเข้าใจ ที่คุณต้องเป็น สอนโดยมือโปร อาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์ วิศวะคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญ สอนตั้งแต่ขั้น 1 จนถึง Advanced สอนเข้าใจง่าย นำไปใช้ได้ผลทันที อัปเกรดและปี 2021 เรียบร้อยแล้ว รับจำนวนจำกัดแค่ 100 คนเท่านั้น ติดต่อรายละเอียดทางเพจด่วน คุยกันสบายๆนะคะ แต่วันนี้จะไปเจาะลึกกันนะคะว่าในเรื่องของโมเดลนะคะในการทำ LED Farm นั้นนะคะ น่าสนใจเป็นอย่างไรนะคะ โมเดลธุรกิจมีอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่สนใจอยากจะจอยด้วย ทำได้ยังไงนะคะ แล้วช่องทางในการทำการตลาดในช่วงเวลาที่มันยากเป็นช่วงเวลาที่ Amazing ไม่ปกติแบบนี้คุณชิงชัยเอาองค์ความรู้ไหนมาใช้แล้วก็สามารถก้าวข้ามผ่านได้อย่างไร ตอนนี้คุณชิงชัยรออยู่แล้วค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักค่ะวันนี้นะคะอยู่กับคุณชิงชัยนะคะอีกวันหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหคุณชิงชัยค่ะพลังเยอะแล้วก็ข้อมูลเยอะเลยทีเดียวนะคะตอนนี้เลยต้องมาขอข้อมูลนะคะแล้วก็รายละเอียดคุยกันหน่อยนะคะและแน่นอนเลยนะคะทุกเช้านะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังดิฉันค้นพบว่าเราทานน้ำปั่นผลไม้เนี่ยอุ๊ยมันให้พลังแล้วก็สดชื่นดีมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ทานได้นะคุณชิงชัยจริงๆทานได้ทั้งวันเลยเนาะทานเช้าได้เย็นได้รู้สึกมันสดชื่นอ่ะ
ครับ
นะคะ
ใช่
เยี่ยมเลยนะคะเดี๋ยวจะต้องลอง ตัวผักนะคะจาก LED FARM กันหน่อยนะคะคราวนี้วันนี้คุณชิงชัยค่ะว่าอยากจะมาคุยกันเนาะเรื่องของการเจาะในเรื่องของการที่ตอนนี้คือเวลาที่คนไปเริ่มทำธุรกิจใหม่เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย LED FARM เนี่ยผักของเราเนี่ยเป็นผักที่มาจากโรงงานแล้วเรียกว่าเป็นอะไรนะฮะ LED plant เหรอฮะ
เขาเรียกว่า Plant Factory ครับ with Artificial Lighting
ของเรา เป็นผักที่มาจาก Plant Factory นะที่ใช้แสงประดิษฐ์ที่ใช้แสงประดิษฐ์เนี่ยออกมา
ครับ แสงประดิษฐ์ใช่ฮะ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันใหม่หนึ่งเป็นธุรกิจใหม่สองเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรใหม่แล้วก็มาแนะนำการตลาดในช่วงปี
ใช่
2019 เลยทีเดียวเนี่ยโอ้โหมันเป็นช่วงเรียกว่าเป็นช่วง
ครับ
Amazing <laughs> นี่เวลาคนบอกแล้วเรียกว่าเราต้องเรียกว่า
ครับ
Amazing นะมันเป็นช่วงที่แบบโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นคุณชิงชัยตอนนั้นตอนเริ่มต้นนี่โควิดมายังคะ
ยังไม่มาครับเราเริ่มทำการตลาดก่อนที่โควิดจะมาครับ
อ๋อค่ะตอนนั้นทำไงบ้างคะ
เพราะโควิดรู้สึกจะมาประมาณปลายปี19ครับ
อืมค่ะตอนนั้นเราเริ่มทำไงคะตอนที่เริ่มทำการตลาดค่ะของตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อคือเดี๋ยวขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับคือบริษัทแม่เนี่ยชื่อบริษัท
อืม
Civic Media จำกัดนะครับแล้วก็มีฐานความรู้หรือองค์ความรู้ของบริษัทเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งาน
อืม
LED นะครับใช้งาน
อืมค่ะ
LED แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มี พื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ controller การออกแบบฮาร์ดแวร์
อืม
controller การ coding โปรแกรม coding เฟิร์มแวร์อันนั้นเป็นความสามารถหลักของทีม
ค่ะ ค่ะ
R&D เราอยู่แล้วแล้วก็หาธุรกิจอื่นทำเสร็จปุ๊บก็มาลงตัวที่การ
โอ้โฮสุดยอดอืมค่ะ ค่ะ
กระโดดเข้าสู่ภาคเกษตรในแบบรูปแบบของนวัตกรรมก็คือมาทำโรงงานพืช
ค่ะ ค่ะ
Factory เนี่ยนะฮะทีนี้เราก็คิดกันว่า
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เริ่มทำยังไม่ได้คิดจะมี LED Farm หรือขายผลิตภัณฑ์นะครับขายผลผลิตนะครับเราก็บอกว่าถ้าเราบอกว่าโรงงานพืชแบบนี้มันดียังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรารับทำรับสร้างรับวางระบบให้แต่คนก็ต้องถามว่า แล้วผักที่มันปลูกได้เนี่ย ทำยังไงกับมัน
อืมค่ะ
นะ เราก็เลยคิดต่ออีก step หนึ่งว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราทำให้ชาวบ้านดูเลย
อื
มันก็เลยเกิดบริษัทชื่อ
ม
LED Farm
อื
LED Farm ก็ลงทุนสร้างโรงงานพืชนะครับและเอาผลผลิตเนี่ยไปทำตลาด
ม ค่ะ อืม
เนี่ยฮะคือที่มาที่ไปมันเป็นลูกโซ่กันอย่างนี้
อ๋อโอเคคือจริงๆแล้วเนี่ยนะมันก็เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดหรืออันดับแรกคือคุณใส่ vision ก่อนเลยใช่ไหมฮะใส่ vision ของธุรกิจก่อนเลยเว้ยเราจะเอาตัว
ครับ
LED FARM เนี่ยไปทำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตรสร้างโรงงานมาเลยเอ๊ะแต่สองคนจะรู้จักได้ไงให้เห็นเลยคือเป็นการแบบว่าใช้
ใช่ฮะ
experience ให้คนได้เห็นเลยใช่ไหมฮะเห็นของจริงเลยโอเคนะ
ใช่ครับ ฮะ คือเราจะทำให้ดูเลยว่า
อืม
มีโรงงานพืชแล้วอ่ะพืชที่ผลิตได้อ่ะมันขายได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ อา
วิธีการขาย มีที่ไปยังไงครับ
ค่ะ อาโอเคเยี่ยมคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจริงๆแล้วเนี่ยนะเรา skip ไปช่วงหนึ่งคือช่วงอะไรรู้เปล่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวยืดใช่ไหมก็คือว่าเรื่องของพืชเนี่ยกว่าจะปลูกมาเนี่ยต้องมีเพราะฉะนั้นคือพอช่วงที่มัน work มาแล้วก็คือทำให้คนเห็นเลยว่าอ๋อนี่เป็นฟาร์มตัวอย่างนะแบบนี้นะโอเคพอคนเห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่าเอออ๋อแปลว่าเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะขายระบบอันดับแรก ใช่ไหม
อันดับแรกเลยเราคิดจะขายระบบ
อา คิดจะขายระบบใช่ไหมอันดับที่สองพอมาปุ๊บเอ้ยมีผลผลิตมาเออมีผลผลิตมาก็ต้อง
ครับ ใช่
เอาไปฮะเอาไปขาย <laughs> เออเอาไปทำยังไงกับมันใช่ไหมฮะ
ทำยังไงกับมัน ใช่ใช่เราก็เลยมีบริษัทชื่อ LED Farm มาตอบ
อา
ชาวบ้านว่าปลูกเสร็จไปขายใครแล้ว
อา
มันราคาสูงด้วยเพราะว่าต้นทุนของผักที่ปลูกในระบบนี้เนี่ยมันสูงกว่าการปลูกแบบธรรมชาติเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ เออค่ะค่ะคราวนี้เนี่ยเรียกว่าราคาสูงกว่าออร์แกนิกเนาะ
ครับ สูงกว่าครับสูงกว่าครับต้นทุนสูงกว่าครับ
ค่ะโอ้ ค่ะเขาเพราะว่าหรือคือเรื่องของความปลอดภัยก็จะมีความต่างกันนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังของออร์แกนิกเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นออร์แกนิกแต่ของเรานี่คือว่า
ใช่ครับใช่ครับ
safe คือ cleanliness คือความสะอาดเราเน้นเรื่องของความสะอาดเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
ความสะอาดอันนี้เป็นที่หนึ่งนะครับรสชาติประสบการณ์ที่แตกต่าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ผักไม่ต้องล้างนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญการปลูกพืชในระบบ Plant Factory เนี่ย
ค่ะ
สามารถเพิ่มหรือลดสารสำคัญในพืชได้เช่นยกตัวอย่างนะครับเราสามารถจะทำพืชหรือผักเนี่ยใบเขียวให้มีโพแทสเซียมต่ำทำไมต้องทำโพแทสเซียมต่ำคนที่เป็นโรคไตนะครับโรคความดันเขาไม่สามารถจะกินผักใบเขียวที่เป็นโพแทสมันมีโพแทสเซียมสูงไม่สามารถจะทานได้เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ไม่สามารถทานผักได้แต่เราสามารถทำผัก
อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ให้มีโพแทสเซียมต่ำเพื่อไปเสิร์ฟ
อา
คนกลุ่มนี้ได้ทำให้เขากลับมามีชีวิตชีวาได้ทานผักอีกครั้งหนึ่ง
โอ้
นะครับอันนี้ทำจริงทำเสร็จแล้วอยู่ในช่วงของการจดสิทธิบัตรนะครับ
ถูกต้อง อื้อฮือ โอ้โฮเยี่ยมสุดยอดเดี่ยค่ะ
หรือเราสามารถจะเพิ่มวิตามินซีในผัก ให้มากกว่าการปลูกแบบธรรมชาติได้
ค่ะ อาโอเคเยี่ยมเลย
ครับอันนี้คือข้อดีของ Plant Factory ครับแล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ปลูกพืช ที่ ไม่สามารถจะปลูกได้ทั้งปี
ค่ะ
ในระบบธรรมชาติได้ คือในระบบธรรมชาติเรารู้ใช่ไหมฮะพอหน้าแล้งเอาแล้วมีปัญหาแล้วผักไม่มีผักต้นเล้งนู่นนี่นั่นนะครับพอหน้าหนาวเอามันจะเยอะใช่ไหมแต่
อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ อาค่ะ
Plant Factory เนี่ย 12 เดือน เรามีผักสม่ำเสมอ
ค่ะ
สามารถทำ
อืม
contract farming ได้ครับ
อาโอ้โฮเยี่ยมเลยเป็นทั้ง Smart Farming นะเป็นทั้ง IoT นะเป็นทั้ง Contract Farming อีกด้วยเลยทีเดียวนะ
ใช่ฮะ
โอ้เยี่ยมเพราะฉะนั้นคือการทำการตลาดก็คือให้คนผู้บริโภคอะให้ความรู้เข้าไปเลยให้ knowledge เข้าไปใช่ไหมให้ awareness เข้าไปอ๋อรู้แล้วพร้อมกันแล้วก็เอาจุดนี้มาเป็นการตลาดโอ้โฮเนี่ยสุดยอดมากนะคะคราวนี้เนี่ยพอเสร็จมาเนี่ยคือผลิตภัณฑ์ก็มีราคาสูงแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำเข้าถึงผู้บริโภคเนี่ย
ใช่ฮะ
ทำยังไงคะ
การเข้าถึงบริโภคเนี่ยนะครับก็
อืม
ตอนแรกๆที่ผมทำเลยเนี่ยนะผมว่าเน้นเรื่องการทำเรื่อง
ค่ะ
storytelling นะครับ
ค่ะ
ก็ storytelling แบบที่เมื่อกี้ผมเล่าแหละมันดียังไง
ค่ะ อืมค่ะ
ปลูก
ค่ะ
ผักของผมปลูกมาจากระบบนี้มันดียังไงเขาจะได้รับผมส่งมอบอะไรให้เขานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ผมก็ทำ
ค่ะ
storytelling เอาจุดเด่นๆ
เออ
ของระบบซึ่งธรรมชาติระบบธรรมชาติมันทำไม่ได้มาบอกเขานะครับแล้วก็เจาะกลุ่มลูกค้าก็ต้อง
ค่ะ อ๋อค่ะ
B บวกคนรักสุขภาพ B บวกขึ้นไป
ค่ะ
ครับ ก็ทำประมาณนี้ใช้โซเชียลครับ
ค่ะแล้วก็มี ค่ะโอเคแล้วคราวนี้เห็นตอนที่บอกคือที่คุณชิงชัยบอกว่า Social เนี่ยก็มีจุดที่ work แล้วก็จุดที่ไม่ work เอออันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ลองมาแชร์กันว่าอันไหนที่ work แล้วก็ไม่ work ยังไงคะ
จุดที่ work เนี่ยก็คือ
ค่ะ
เราสามารถจะstorytelling ไปหนหนึ่งเนี่ยคนเห็นเยอะ คนที่เป็น Fanpage คนที่กดไลค์ตามเราเนี่ยจะเห็นนะครับมันเป็นโอกาสที่ดีนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ work ก็คือยิ่งช่วง new normal เนี่ยคนไม่ออกจากบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำช่องทางทางออนไลน์ทางโซเชียลเนี่ย
ค่ะ
มันคือ ช่องวิธีการที่ถูกต้องแล้วนะครับมันไม่สามารถจะพึ่งออฟไลน์ได้ตลอดไปอีกแล้วมันเปลี่ยน
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ไปหมดแล้ว
ค่ะคราวนี้พอมาถึงจุดของเรื่องของโมเดลธุรกิจ เพราะตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลายคน ก็คิดเนาะว่าเอ๊ถ้าเกิดสมมติว่าเขากำลังจะหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าทำอะไรที่แบบว่าเป็นธุรกิจใหม่เนี่ยเขาก็อาจจะดูว่าเอ๊ะเขาจะมีส่วนเข้ามาจอยได้ไหมบางคนก็บอกเฮ้ยเขามีโรงงานว่างอยู่บางคนบอกเฮ้ยเขามีที่ว่างอยู่ใช่ไหมสองก็คือว่าเขาอาจจะไปหาจุดตลาดบางอันที่มันมีเสริมเพิ่มเติมอย่างเงี้ยเราในเรื่องของการเข้า ที่คุณชิงชัยบอกว่ามีโมเดลที่จะขายมาเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงรูปแบบของการลงทุนเนี่ยมีลงทุนสูงไหมฮะมีกี่รูปแบบ ค่ะ
คืออย่างนี้นะครับต้องเรียนให้ทราบก่อนตอนนี้เนี่ยมีลูกค้าที่ซื้อ
ค่ะ
ไปทำโรงงานพืชแบบนี้ แต่อาจจะไม่ได้
ค่ะ
full system นะครับ แล้วก็เอาผักออกขายแล้ว
ค่ะ
หลายหลายที่มากนะครับ
โอ้เหรอคะ
มันเริ่มใช่ครับ มีหลายที่มากนะครับ
อืม ค่ะ
เริ่มตั้งแต่แบบเอาแบบลงทุนน้อยๆเลยนะ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
คุณมีพื้นที่ว่าง คุณกั้นห้องขึ้นมานะครับ เอาระบบปรับอากาศมาใส่นะครับทำชั้นปลูกคุณอาจจะทำเองหรือซื้อของผมก็ได้นะครับและเอาแสงเทียมหรือ
ค่ะ
LED ของผมเนี่ยซื้อไป ติดตั้งนะครับ ตอนนี้มีคนทำสเกลแบบนี้เยอะเยอะหลายรายแล้วนะครับ แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เราก็ support เขาเรื่องโน้ตฮาวว่าวันหนึ่งเนี่ยต้องเปิดแสงกี่ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ ความเข้มแสงควรจะเป็นเท่าไหร่
อืม
การผสม ค่า ECPH ควรจะเป็นยังไง เรา support ข้อมูลพวกนี้ให้กับเขา
อืม
เพราะเราเดินมาก่อนเราจะบอกเขา
ค่ะ ค่ะ
ครับ วิธีการนี้
อันนี้นี่เหมือนกับเป็น training ไหมเหมือนกับเป็นแฟรนไชส์ training ไหมคะ
เรามี training แต่ว่าลูกค้าที่จะซื้อของเราไม่จำเป็นต้องมา training กับเรา ครับ
อ๋อค่ะ
ก็เหมือนกับซื้อ
ค่ะ
ผมซื้อหลอดปลูกผัก คุณบอกผมหน่อยได้ไหมติดตั้งยังไง ใช้งานยังไง
อืมค่ะค่ะ
เราก็ให้ข้อมูลพวกนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะอัน อ๋ออันนี้เป็น scale basic เนาะแล้วมีแบบว่าแบบมี full system เลยไหมมี
สเกล
full system เลยบอกว่าโอ๊ยมีมา training มีมาสอนมีอะไรอย่างนี้เลยมีไหม
คือไอ้สเกลเมื่อกี้เนี่ยเขาไปปลูกผักแบบนั้นอ่ะเขาก็ขายผักราคาก็ไม่สูงนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็ยังเป็นผักที่ต้องล้างอยู่
อ๋อ
นะครับ ไม่สามารถจะบอกว่าเป็นผักไม่ต้องล้างได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ควบคุม
อา
อะไรมากมาย
อ๋อค่ะ
นะครับ ทีนี้
ค่ะ
สเกล full system อยากจะทำเหมือนผมเนี่ย ตอนนี้ก็มีติดตั้งไป
ค่ะ
2-3 ที่แล้วนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้เนี่ย เรา provide ตั้งแต่ออกแบบช่วยออกแบบเลย มีพื้นที่มาเราช่วยออกแบบช่วยออกแบบเรื่องระบบลมนะครับการจัดวางชั้นปลูกนะครับ
อืม ค่ะ
การดีไซน์เรื่องแสงเรื่องอะไรทุกอย่าง เสร็จแล้วเนี่ยติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยังมีพี่เลี้ยงเข้าไป
อืม
training ทีมของเขา หรือเขาสามารถจะส่ง
อืม
พนักงานของเขาเนี่ยมาอยู่ที่โรงงานพืชของผมก็ได้ เพื่อจะเรียนรู้ก่อนในระหว่างเวลาที่ก่อสร้าง
อืม ค่ะ
ครับ ตอนที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปช่วยเขาไปดูว่าเขาจะปลูกยังไง
อ๋อ
set up ระบบยังไงอะไรพวกนี้ครับ
โอ้อันนี้ก็ถือ
จนปลูกได้
โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีเนาะคือว่ามีทั้งแบบว่ารูปแบบธรรมดาที่ใช้แสงอย่างเดียวใช้แสงอย่างเดียวไปก่อนแล้วคือแบบ full เลย
ครับ ใช่อันนั้นลงทุน
อา
ใช่ครับ
โอเคเพราะว่าเรียนก็คิดว่าโอ้ยบางทีมันแบบว่าคงจะไม่มีใครที่สามารถปลูกผักจากฟาร์มหนึ่งแล้วไปเลี้ยงคนทั้งประเทศได้อะเนาะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า
อ๋อใช่ ครับ
มันมีคนที่มาช่วยกันแล้วเราคิดไหมคะว่าจะขยายไปยังเพื่อนบ้านใกล้เคียงเราด้วย
ใช่ ใช่ครับ อ๋อ คืออย่างนี้นะครับ มีที่เวียดนามเคยซื้อไฟปลูกพืชของผมไปนะครับ แต่ตัวผมเองที่คิดจะขยายโรงงานพืชไปยังประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ค่ะ
ผมยังไม่คิด เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยมันยัง
อืม
ยังเหลือตลาดเยอะยัง
อืมค่ะ
เหลือพื้นที่ที่จะให้ทำเยอะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ภูเก็ตอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับเขาไม่ได้ทำอะไรเองเลย เนื้อสัตว์ก็ซื้อจากที่อื่นเข้ามา
ค่ะ
ผักผลไม้ก็ซื้อจากที่อื่นเข้ามาและที่สำคัญภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวเยอะมากอันนี้ผมหมายถึงกรณีว่าหลังโควิดแล้วมันกลับมาเหมือนปกติเหมือนเมื่อก่อนนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันน่าสนใจมากที่จะเข้าไปตั้งโรงงานพืชข้างในภูเก็ตเลย
ค่ะ อืม
อันนี้แค่ยกตัวอย่างซึ่งมันมีอีกหลายจังหวัดที่เป็นแบบนี้เช่นสมุย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแหล่งท่องเที่ยวเชียงใหม่หรืออะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ อืมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยหลังจากวันนี้คุณผู้ชมที่เราคุยกันวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยคือคนเนี่ยนะเรายังมี awareness น้อยนะฮะในเรื่องของ food ในเรื่องของอาหารในเรื่องของความสะอาดที่มันเรื่องของการปนเปื้อนแต่อย่างน้อยเนี่ยคือในส่วนที่เป็นผักของคุณชิงชัยเนี่ยมันเป็นตัวผักที่บอกแล้วอันนี้คือแบบฉีกแล้วกินได้เลยปลอดภัยคือมันมีความ safety ในระดับสูงเทรนด์จากนี้ไปเนี่ยคือ food safety เนี่ยจะเป็นของจริงที่คนจะส่งมาใช่ไหมฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คืออันนี้เป็นหนึ่งในโอกาสนี่เรื่องจริงนะฮะคือ
ใช่
food safety ทั้งในเรื่องของผักผลไม้แล้วก็แหล่งที่มาของอาหารเขาต้องการจะ tracking ว่าเนี่ยเอ้ยเขากินไปตรงนี้เนี่ยเขาปลอดภัยอย่างเช่นคนที่เป็นโรคไตที่เราคุยกันเรื่องผักสำหรับคนที่เป็นโรคไตใช่ไหมฮะที่แบบว่ามันมีตัวอาสารอาหารบางอย่างที่สามารถปรับลดได้เนี่ย
ครับ ครับ เราสามารถจะลดมันลงไปได้ครับ
อาใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะขนาดเนี้ยโรงพยาบาลโอ้โฮทุกที่เลยคนก็ต้องการอาหารตรงนี้มากแล้วก็ประชากรที่สูงอายุก็มีปริมาณเสริมเพิ่มเติมมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเรายังเป็น Food Hub ตรงนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพูดถึง Shelf Life อะคะ Shelf Life ของผักนี่เป็นไงคะ
อ๋อ shelf life ของผักของในระบบนี้เนี่ยจะยาวกว่า
ค่ะ
ระบบธรรมชาติเพราะอะไรเพราะแบคทีเรียมันน้อย
อา ถูกนี่เห็นไหมนี่เลยคือนี่คือไฮไลท์จุดเด่นของเขาเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือว่าในเรื่องของโมเดลธุรกิจเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือ1ทางเราคุณชิงชัยก็สามารถดูเรื่องของการที่
ครับ
provide ในเรื่องของ system ทั้งหมดในเรื่องของการปลูกใครที่สนใจใช่ไหมกับ2ก็คือว่ามี
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
product ที่เสร็จแล้วบางอย่างอย่างเช่นบางประเทศอย่างเช่นดูไบเนี่ยไม่ปลูกซื้ออย่างเดียว <laughs> อะไรเงี้ยซึ่งก็ดีก็เป็น opportunity ของเราใช่ไหมคราวนี้ในสเกลของการลงทุนเนี่ยคุณชิงชัยคะถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการที่จะเข้ามาในวงการนี้ต้องการที่จะปลูกพืชแบบนี้เพราะขี้เกียจไปต้องไปต่อสู้กับดินฟ้าอากาศนะฮะสเกลในการลงทุนเนี่ยจากเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะสมมติว่าเราเริ่มต้นจากห้องแถวสักห้องแถวหนึ่งค่ะหรือว่ามี
ครับใช่ใช่ ครับ
pattern เอาไว้ไหมคะ
อืม ถ้าจะทำห้องแถวสักห้องแถวหนึ่งเนี่ยผมแนะนำให้ทำแบบง่ายๆ basic level 1เลยคือซื้อ LED แสงเทียมไปนะครับแล้วก็เอาระบบปลูกไฮโดรเข้ามาแล้วก็กั้นห้อง ติดแอร์จบแต่นี่คือเป็นผักที่ต้องล้างนะครับก็คือเพราะว่ามันยังมีฝุ่นมีอะไรอยู่ข้างในคนเดินเข้าเดินออกนะครับปกติอันนี้เลเวลปกติเลยแล้วก็ลงทุนไม่เยอะ
อ่า ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
นะครับ
นะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดจะทำ
ถ้าเกิดห้องแถวหนึ่งแล้วลงทุนเท่าไหร่ from เท่าไหร่ลงทุนจากเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่งบประมาณเท่าไหร่
โอ้ผมว่า ถ้าเป็นตึกแถวห้องหนึ่ง
ค่ะ
ตึกแถวหนึ่งห้องผมว่าลงทุนสักประมาณ200,000ก็น่าจะทำได้แล้วครับ
อ๋อโอเคก็โอเคใช้ได้เรียกว่าใช้ได้นะคะ
200,000 บาทอะไรเงี้ย อ่าใช่
ถ้าเกิดสมมติอย่างฟูลเลยเรามีโรงงานทำแบบของคุณชิงชัยนี่เลยเนี่ยประมาณนึงเนี่ยนะสเกลเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ใช่ อ่ะ ขอยกตัวอย่างดีกว่านะครับผมมีโรงงานอย่างที่ผมเรียนให้ทราบผมตอนนี้ทำไปถึง 4ที่ละ4โรงงานละ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอยู่1 โรงงานของผมเนี่ยพื้นที่ห้อง270ตารางเมตรพื้นที่ห้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่พื้นที่ปลูกของผมเนี่ยในห้องนี้นะ
ค่ะ
400ตารางเมตร ที่พื้นที่ปลูกพืชมันเยอะกว่าพื้นที่ห้องเป็นเพราะมันเป็น
อืม
vertical farming เป็นชั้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 น
อ่าค่ะ
นะครับเสร็จแล้วไอ้ห้องนี้เนี่ยลงทุนนะครับประมาณ
ค่ะ ค่ะ
7-8 ล้านบาท
โอ้โหโอเคนะคะ
นะครับทำ
7-8 ล้านบาทอืม
feasibility ครับ
ค่ะ
ทำ feas เนี่ยคืนทุนประมาณ3ปี ถ้าใครสนใจก็มาคุยกัน
นะคะเพราะฉะนั้นคืออ๋อ อันนี้คือข้อดีนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคือว่าไม่ได้ทำเป็นแค่อย่างเดียวคือเขามีตัวอย่างแล้วแล้วก็สองคือทำ feasibility คือมารู้เลยว่าลงทุนเท่าไหร่คืนทุนเท่าไหร่โอเคนะอย่างนี้คืออย่างนี้ดูแล้วเป็นตัวเลขเป็นสเกลที่ดูแล้วน่าสนใจเพราะนั่นคือหลายคนถามบอกนี่คือตัวอย่างที่บอกพอเรามาคุยแล้วเนี่ยคือเราเลียนแบบได้ไม่ต้องไปงมแล้วว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง <laughs> เพราะว่าบางทีคนที่ไปทำการเกษตรเนี่ยหลายคนพอไปถึงแบบ เขาเรียกว่าหมดแรงซะก่อนในการที่ทดลองเพราะตอนนี้คือมีพี่เลี้ยงอยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะ
ผมลองผิดมาให้เยอะละผมลองผิดมาให้เยอะละ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเป็นโอกาสอันดีว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะเริ่มนะอะไรใหม่ๆนะที่ว่าจะเป็นธุรกิจของเราแล้วก็อนาคตของเราเนี่ยคืออย่างที่บอกไปนะว่าในโลกของเราเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้คือ food safety นะฮะก็คือว่าในเรื่องของนะความปลอดภัยแล้วก็มีความ available ตลอดเลยขณะเดียวกันเนี่ยคุณชิงชัยคะในเรื่องของผักเนี่ยมันก็จะมีสเกลที่คุณชิงชัยก็จะไปทำการทดลองแบบใหม่ๆแล้วก็ส่งมาให้ดูเอ้ยตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ตลาดต้องการอย่างเช่นคุณชิงชัยบอกว่ามีผักบางอันที่อะไรนะที่มันปลูกหายากในแอฟริกาอย่างนี้เป็นต้นอย่างเช่นอะไรนะที่
เอามันใบมันจะมีเกล็ดน้ำเขาเรียกไอแพนครับไอแพน
ค่ะ ได้ไหมฮะไปซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์คือผักที่แปลกหายากเป็นไฮไลท์ที่คนอยากจะทาน
ใช่ใช่ใช่
นะคะแล้วก็มีมูลค่านะราวกับเป็นเห็ดทัฟเฟิลอะไรแบบนั้นเป็นต้น
มีมูลค่าสูง
นะคะ
ครับ
โอเคเยี่ยมเลยค่ะคุณชิงชัยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นโมเดลให้คนทุกคนได้เห็นว่าในวิกฤตเนี่ยมันก็มีโอกาสมันก็มีสิ่งอะไรที่มันใหม่ๆเกิดขึ้นในบ้านเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในเรื่องของการปลูกการเกษตรของบ้านเราเนี่ยก็มีหลายแบบแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากการที่เอานะคะนวัตกรรมนะคะในเรื่องของนวัตกรรมนะคะ LOT เนี่ย IoT มาใช้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะใครสนใจก็เข้าไปนะเข้าไปเยี่ยมแบบเข้าไปเยี่ยมชมนะคะแบบว่าvirtual นะคะเข้าไปที่ Facebook ก่อนนะและเกิดสมมติว่ามีโอกาสนะมีโอกาสในเรื่องเข้าไปดูที่
ครับ
Facebook ก่อนแหละหรือถ้าเกิดว่าในการที่มีโอกาสมีงานที่เรามาเจอกันได้ก็ควรจะได้มีโอกาสนะคะไปชื่นชมของจริงกันนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณชิงชัยมากเลยนะคะที่ให้ความรู้แล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังของเรานะคะมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไหมคะ
ก็ฝากว่า ไม่ต้องกลัวเรื่องระบบไฮโดรโปนิกนะครับเพราะว่าด้วยการปลูกด้วยวิธี Plant Factory เนี่ยเราควบคุมทุกอย่างนะครับแม้แต่การให้ปุ๋ยเนี่ยเราก็ให้ทีละน้อยนะครับพืชก็ทานแล้วหมดไปนะครับปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีสารตกค้างครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยนะ เพราะฉะนั้นคืออันนี้เลยนะคะ เป็นความรู้จะได้ไม่ต้องมีความกังวลนะคะ ว่าเรื่องราวใหม่ๆเนี่ยนะ มันจะเพิ่มเติมขึ้นมา มันไม่ได้มาทดแทน แต่ว่ามันเป็นเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นช้อยส์ที่เราสามารถเลือกได้ และที่สำคัญก็คือว่าปลอดภัยสำหรับทุกคน และสามารถสร้างรายได้ใหม่ๆให้กับเราได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีคะ
ขอบคุณครั่บ
จริงๆ ใช่ไหมคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอ ในทุกสงครามมีทั้งคนที่ล้มหายตายจากกันไป แล้วก็คนที่เกิดขึ้นมาใหม่เป็นเศรษฐีหลังสงครามด้วยเหมือนกันนะคะ หลังจากการระบาดที่เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยนะ เป็นไปตามนะ ไม่ใช่ตามคำทำนายนะคะ มันเป็นตาม research ที่เขามีออกมา ตอนที่มี research มาในเรื่องของคนที่จะหา product sourcing นะ คือ product ที่มีความปลอดภัย อาหารปลอดภัยเนี่ยนะคะ เขามีความต้องการมาก แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีบอกว่า ปัจจัยในเรื่องของการระบาดเข้ามา แต่มันรู้แล้วว่าคนต้องการ เราก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมคนถึงต้องการ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รู้เลยว่านี่คือ opportunity นี่คือโอกาสนะคะ ในการที่เราจะก้าวเข้าสู่ธุรกิจนี้นะคะ ธุรกิจนะคะ อาหารและผักปลอดภัย อาหารและผักสำหรับความต้องการของคนเฉพาะกลุ่มนะคะ แค่ในประเทศไทยเนี่ยนะก็มีความต้องการแล้วนะคะ แล้วก็ในประเทศเพื่อนบ้านของเราเดียนเชื่อค่ะ ว่าเรายังเป็นผู้นำอยู่ เพราะว่าเดียนได้ไปเยี่ยมมาแล้วนะ ในส่วนตัวของ CMVT เนี่ยเราเป็นผู้นำตรงนี้เนี่ยแน่นอน เพราะฉะนั้น ทุกวิกฤตมีโอกาส Yorying .online มีข้อมูลและทางเลือก เพราะฉะนั้นคุณอย่าดูคนเดียวนะคะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถนะทำบางสิ่งบางอย่างป้อนคนทั้งประเทศ หรือว่าป้อนคนทั้งโลกไป เรากดไลค์กดแชร์ แบ่งปันไปให้กับเพื่อนๆนะคะ อย่างน้อยคุณก็จะมีเพื่อน และที่สำคัญก็คือว่าคุณก็จะเป็นผู้นำที่สุดยอดแบบคุณชิงชัยนะคะ แห่ง LED FARM เลยทีเดียวค่ะ